สวัสดีค่ะ ดิฉันจุฑารัตน์ปานเมือง ผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าโรบินสันหาดใหญ่นะคะ การคืนกำไรให้กับสังคมเป็นนโยบายหลักของห้างสรรพสินค้าโรบินสันจำกัดมหาชน ซึ่งในโอกาสนี้โรบินสันหาดใหญ่ได้เป็นตัวแทนในการมาทำกิจกรรม แปดสิบหก ฝัน แปดสิบหก โรงเรียนที่โรงเรียนวัดโคกเหรียงค่ะ กิจกรรมของเราก็คือมีการมอบอุปกรณ์กีฬานะคะ แล้วก็มีการเพิ่มในเรื่องของภาษา เนื่องจากว่าจะเข้าสู่อาเซียนนะคะดังนั้นทางโรงเรียนวัดโคกเหรียงก็ขอ ให้โรบินสันเนี่ยทำกิจกรรม wording ในเรื่องของภาษาใน สิบ ประเทศ เพื่อมาประชาสัมพันธ์ให้กับนักเรียน โดยการ ทำบอร์ดนะคะติดตามต้นไม้เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาของ สิบ ประเทศค่ะ ค่ะก็ จากที่เราได้ทำกิจกรรมที่ห้างเนี่ยเลือก ห้า โรงเรียนที่สนับสนุน แล้วก็เลือกโรงเรียนวัดโคกเหรียงในการมาทำกิจกรรมวันดีเดย์ซึ่งทางโรงเรียนวัดโคกเหรียงเนี่ยได้เป็นโรงเรียนที่ขาดแคลนในเรื่องของ พื้นที่เรียนสำหรับเด็กอนุบาล ใช้โรงอาหารของวัดเป็นสถานที่เรียน ดังนั้นเราก็เลยได้มีส่วนร่วมในการทำพื้นห้องเรียน และในการปรับปรุงห้องเรียนให้กับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลที่วัดโคกเหรียง และก็ประทับใจทีมอาจารย์ แล้วก็ท่านผอ.แล้วก็รวมถึงท่านเจ้าอาวาสรวมถึงท่านผู้ปกครองที่มา ร่วมงานกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับเป็นกิจกรรมที่ช่วยเหลือโรงเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนในชนบทอย่างเช่นโรงเรียนวัดโคกเหลียงวันนี้นะครับ เอ่อก็เป็นกิจกรรมที่จะได้พัฒนานักเรียนให้นักเรียนได้มีทักษะในการร่วมกิจกรรมซึ่ง เอ่อเป็นโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลในท้องที่ในตัวเมืองนะครับปกติก็จะไม่ได้ร่วมกิจกรรมดีๆ สักเท่าไหร่นะครับก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากครับ
ครับ แล้วปัจจุบันเนี่ย โรงเรียนมีนักเรียนอยู่ประมาณกี่คนครับ
นักเรียนประมาณร้อยสิบครับร้อยสิบคนครับแล้วก็คุณครู มีอยู่แปดท่านครับ มีคุณครูแปดคนแล้วก็พนักงานธุรการหนึ่งคนแล้วก็เป็น เอ่อเขาเรียกว่าพนักงานบริการเป็นอัตราจ้าง รายเดือนเดือนละ เก้าพัน บาทหนึ่งคนครับ
ครับความพร้อมทางด้านอุปกรณ์การเรียน มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับโรงเรียน
ในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนก็ ยังขาดห้องเรียนที่เป็น ห้อง สนับสนุนเป็นห้องเพิ่มกิจกรรมอย่างเช่นว่าห้องปฏิบัติการอะไรอย่างนี้ครับก็เป็นมีเฉพาะห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนประจำแล้วก็ในเรื่องของ อุปกรณ์ ในการเรียน ก็จะเป็นพวก เทคโนโลยีที่ทันสมัยประจำห้องก็ยังขาดอยู่นะครับ ส่วนมากก็จะมีเป็นห้องรวมเป็นคอมพิวเตอร์เป็นห้องรวมที่ทางการสนับสนุนให้ตรงนั้น แต่ว่าใน ตามห้องเรียนต่างๆ นั้นก็ยังไม่ ไม่ทันสมัยสักเท่าไหร่นะครับ ยังขาดเทคโนโลยี ในเรื่องของ เครื่องส่งเครื่องเสียงอะไรตามห้องตามชั้นเรียนนะครับ ขอขอบคุณทางห้างห้างโรบินสันเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้สนับสนุนกิจกรรมให้โรงเรียนทั่วประเทศทั้งหมด แปดสิบหก โรงเรียน แล้วก็โรงเรียนวัดโคกเหลียงก็โชคดีที่ได้รับ ได้รับการสนับสนุนในวันนี้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง อีกครั้งหนึ่งครับ ครับขอขอบคุณครับ